โอ้โหสายมาอาดอาดเลย แม่ ตัวใหญ่ซะด้วยดูฮะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้ดูฮะ กลัวใครซะที่ไหนล่ะดูฮะ นี่ ตัวเมี่ยมเลยเนี่ย ดูเกล็ดฮะดูเกล็ดเขาหง นี่ ว่ายน้ำดูฮะดู โอ้โหเนี่ย ศิลปะในการว่ายน้ำตัวพุ่งตรงไปเรื่อยดูฮะ นี่ก็สายเฉพาะตรงหางอย่างเดียวนะ นะใช้หางแกว่งไปมา นี่ฮะ เทคนิคชั้นยอดเลยไปฮะโน่น ลิ้วลิ้วลิ้วไปเลยขาหน้านิ่งขาหลังนิ่งหางสายอย่างเดียว อืม นี่ ชมลีลากันเลย จะจะเลยฮะ ไปได้เวลากลับบ้านแล้ว